ไม่ลองไปดูนะคดีที่ปปชทำเองแล้วก็จ้างทนายทำเองเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แพ้จริงหรือไม่ นะครับลองไปดูนะ ถ้าปปชฟังอยู่นะครับคุณช่วยออกมาคุยมาโม้หน่อยว่าคดีที่คุณจ้างทนายทำน่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแพ้จริงหรือไม่เพราะผมได้รับข่าวลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในกระบวนการยุติธรรมมานะเพราะฉะนั้น นะถ้าคดีไหนปปชทำแล้วก็ฟ้องเองอะไรเองไม่ใช่อัยการนะแพ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่า นะครับนี่แหล่งข่าวมานะ นะครับแล้วก็แหล่งข่าวที่ผมได้รับมาจากคนในกระบวนการยุติธรรมบอกว่าปปชเนี่ยมีคดีความเยอะมากคดีที่ใกล้ขาดอายุความก็เยอะ ใกล้ๆขาดอายุความก็ส่งไปที่อัยการคดีทุจริตเนี่ย คดีปราบทุจริตเนี่ยเยอะ ทำไมไม่ทำแล้วอยากจะรับคดีคุณโจ๊กเข้าไปเพิ่มทำไม นะครับเออนะฮะคดีเนี่ยค้างเยอะเลยปปชเนี่ยทำไม่ทันเนี่ย นะจริงไหมครับ แหล่งข่าวเขาบอกเยอะแยะเลยนะส่งไปต่างๆเนี่ยส่งไปตำรวจส่งไปอัยการเนี่ยคดีใกล้ขาดอายุความเยอะแยะและคดีไหนขาดอายุความเสียหายปปชต้องรับผิดนะ นะมีคดีที่ขาดอายุความอยู่กับปปชหรือไม่ นะพนักงานสอบสวนก็สามารถฟ้องปปชได้นะผมถามผู้หลักผู้ใหญ่มาแล้ว เขาบอกพี่เดพนักงานสอบสวนเนี่ยสมมุติเราทำคดีฟอกเงินอยู่ดีๆวันดีคืนดีปปชมาดึงคดีของเราไปแล้วเกิดความเสียหาย ผู้หลักผู้ใหญ่ในกระบวนการยุติธรรมบอกพี่เดว่าพนักงานสอบสวนฟ้องได้เลยนะครับ ฟ้องปปชได้เลยและทุกวันนี้ปปชก็โดนฟ้องเยอะแยะ แล้วก็ไปเอาไปให้อัยการแก้คดี ช่วงหลังๆนี่อัยการบางคนก็เริ่ม นะเริ่มคิดแล้วว่าควรจะแก้คดีให้กับปปชหรือไม่ นะเพราะว่าเนี่ยตอนเนี้ยถ้าอย่างคดีฟอกเงินอย่างเงี้ยดึงไปเนี่ย แล้วมันเกิดความเสียหาย หรือว่าใช้อำนาจโดยไม่ชอบมันไม่ใช่ ความผิดต่อเจ้าพนักงานแต่ดึงไป นะแต่มุดดึงไปนะโดยใช้อำนาจแบบลุแก่อำนาจ พนักงานสอบสวนก็ดำเนินคดีได้ถ้าคดีเขาเสียหายก็ดำเนินคดีได้ นะครับเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนฟ้องปปชได้ซึ่งทุกวันนี้ปปชก็โดนฟ้องเยอะแยะมากมายผมเองก็ฟ้องไปตั้งสามสี่คดี นะ เดี๋ยววันไหนผมจะเอา ผู้เสียหายที่ฟ้องปปชมาออกรายการ นะครับ นะเพราะฉะนั้น นี่คือเรื่องเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะก็ว่ากันไปครับ นะคดีฟอกเงินเนี่ย คดีฟอกเงินคดียาเสพติดคดีอะไรที่เกี่ยวเงินทองเนี่ย นะแหล่งข่าวในกระบวนการยุติธรรมบอกว่าโอ้โหมันมีการวิ่งเต้นกันเยอะ วิ่งเต้นกันเยอะ ไม่ว่าในชั้นตำรวจชั้นอัยการมีคนวิ่งเต้นกันเยอะ วิ่งวิ่งเต้นผู้หลักผู้ใหญ่มีทั้งเรื่องจริงเรื่องโกหกเยอะแยะมากมาย นะ ตำรวจอัยการบางคนก็ตีนบวมเลยครับเงินทับ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครนะเขาลือกัน เขาบอกว่าคดีพวกฟอกเงินเนี่ยไอ้พวกนี้เงินมันเยอะเงินมันได้มาแบบเทาๆเพราะฉะนั้นเวลามันถูกดำเนินคดีเนี่ยมันจ่ายไม่อั้น จ่ายทั้งนักกฎหมายกุนซือ นะใครทำอะไรให้มันได้มันจ่ายหมด นะทั้งนักกฎหมายกุนซือนักข่าวนักข่าวก็รับด้วยนะ ปั้นข่าวปั้นอะไรให้มัน นะจ่ายให้ทั้งวัดทั้งอะไรต่างๆสร้างโครงสร้างภาพมันเอาหมดทั้งตำรวจทั้งอัยการบางคนเนี่ยก็มีข่าวลือว่าตีนบวมกันไปแถว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีฟอกเงินเนี่ยเงินมันเยอะ เงินมันเงินผิดกฎหมายเนี่ยมันได้มาง่ายไม่มีต้นทุนเลยได้มาพันล้าน มันก็จ่ายมาเอามึงไปเอาไปร้อยล้านไอ้นี่มึงไปเอาไปร้อยล้านไอ้นี่ห้าสิบล้านอะไรต่างเพราะฉะนั้นใครเนี่ยเป็นนักกฎหมายเป็นกุนซือทำคดีฟอกเงินเนี่ยแม่งรวยเลยอะ รวย นะ รวยครับเพราะฉะนั้นการดำเนินคดีฟอกเงินกับ ผู้ต้องหาคดีฟอกเงินเนี่ย นะมันดำเนินคดียากเพราะเงินมันเยอะโอ้เงินมันเยอะแยะไปหมดอะ แล้วเงินมันไม่ได้มีเส้นทางเงินมาถึงตัวมันเองมันก็มีนอมินีมีลูกน้องมีบัญชีม้ามีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยวันนี้ผมคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกโอ้พี่เดดำเนินคดีกับพวกนี้ยาก เส้นทางเงินไปถึงมันยาก วิธีการจะเอามันติดคุกมีทางเดียวกับพวกพวกฟอกเงินเนี่ยคืออะไร มันได้รับประโยชน์จากการฟอกเงินแค่นั้นแหละ นะฮะมันได้รับประโยชน์จากการฟอกเงินและไอ้พวกตำรวจพวกเนี้ย มันรับเงินไม่ว่าจากใครแล้วแต่นะ สามเกินสามพันก็ผิดกฎหมายหมดแล้ว ผิดกฎหมายปปช นะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะมาตรา ร้อยยี่สิบเจ็ดหรืออะไรเนี่ย นะ เนี่ยผมถามผู้ใหญ่มานะไอ้พวกไม่ว่าตำรวจทหารข้าราชการอะไรพวกเนี้ยที่เป็นเจ้าที่รัฐนะเดี๋ยวดูนะอืมดูก่อนนะมาตราอืมเดี๋ยวดูก่อน อ่าหนึ่งสองเจ็ดอ่านะ ใช่ไหมดูนะอืมนะครับ เอ่อนะครับ อืม นะครับมาตราเท่าไหร่เนี่ยผมไม่แน่ใจ นะมันมีนะฮะ มาตราเท่าไหร่ไม่รู้นะห้ามข้าราชการ รับเงินเกินสามพันนะไอ้พวกนี้มันรับเงินเกินสามพันงั้นนะ นะมันก็มีความผิดแล้วนะครับเพราะในคดีฟอกเงินเนี่ยดำเนินคดียากในชั้นตำรวจ ในชั้น ชั้นตำรวจชั้นอะไรต่างๆเนี่ยมันมันมีข่าวลือว่าไอ้พวกนี้เงินมันเยอะ พอเงินมันเยอะมันกล้าใช้เพราะเงินมันเยอะมันได้มาฟรีๆอ่ะมันไม่ใช่เงินมาจากการทำธุรกิจ นะครับเพราะฉะนั้นก็ลำบาก นะครับลำบากมันมีนักข่าวบางคนก็ไปรับเงินด้วยคอยเขียนเชียร์มัน นะนะครับเขียนเชียร์มันมันดีอย่างนั้นมันถูกกลั่นแกล้งงี้อะไรต่างก็ได้ตังค์ นะนักกฎหมายก็ได้ตังค์ ในชั้นตำรวจบางคนก็มีนะในชั้นอัยการบางคนก็มีมันมันมีอิทธิพลน่ะ เพราะเงินมันเยอะเงินมันเยอะปุ๊บเนี่ยดำเนินคดีฟอกเงินยากเพราะไอ้คนนี้เงินมันเยอะพอใครเห็นเข้าไปอ๋อมาตราร้อยสามโอ้ขอบคุณมากคุณมาสเตอร์ อ๋อมาตราร้อยสามนะ โอ้นี่ขอบคุณมากเลยนะเนี่ย เนี่ยเขารักพี่เดมากมาบอกนะหนึ่งศูนย์สาม อ่า มาตราหนึ่งศูนย์สามนะ ห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ใดรับทรัพย์สิน จากบุคคลภายนอก นะครับนะนะ นะสัเนี่ยนะครับมาตราร้อยสามนะครับอ่านะ นะครับเนี่ยเขาเขียนห้ามไว้ชัดเลยอะแต่พวกนี้มันรับกันทีสิบล้านร้อยล้านอะไรต่างนะ นะครับนี่แหละครับก็คือเนี่ยฮะนี่ขอบคุณมากนะครับที่บอกนะครับ มันน่ากลัวครับเงินทองมันเยอะแยะ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตำรวจใหญ่ๆ ทหารระดับใหญ่ข้าราชการนักการเมืองใหญ่ๆเนี่ยมันจะสั่งลูกน้องเป็นคนรับเงินผ่านบัญชีม้าเพราะฉะนั้นเส้นทางเงินไม่ถึงมันหรอก เงินพวกนี้มันได้มาก็อะไรทำบุญทอดกฐินผ้าป่าบริจาคเป็นคนดีนะเวลามีคดีมันก็ใช้ในการนะวิ่งเต้นซื้อขายอะไรต่างๆเคลียร์อะไรต่างๆนะมันฉะนั้นเพราะคนในชั้นตำรวจชั้นอัยการชั้นปปชก็ต้องระวัง อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนพวกนี้เพราะมีข่าวลือแบบนี้ ข่าวลือ นะครับเออนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคดีฟอกเงินดำเนินคดีพวกนี้เงินมันเยอะ นะสมมุติว่าคุณมีหน้าที่สอบสวนไต่สวนเนี่ยมันบอกเอาคุณเอาไปร้อยล้านไปไงโอ้โห นะครับหลักฐานไม่พอเลยอ่ะเอาไปร้อยล้านอ่ะพวกฟอกเงินเอาไปร้อยล้านมันมีพันล้านอ่ะ อ่ะคุณมีหน้าที่สั่งฟ้อง คุณมีหน้าที่ฟ้องคดีคุณเอาไปอีกร้อยล้านไปไงเล็กน้อยมันจ่ายสองร้อยล้านสบายเพราะเงินมันเยอะมันได้มาโดยวิธีการผิดกฎหมาย และตราบใดถ้ามันยังมีอำนาจมันก็หาได้ตลอดเดือนเดือนเนี่ยมันจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ นะครับทรัพย์สินมันก็ใส่ชื่อคนนั้นชื่อคนนี้ลูกน้องมันก็ให้ใช้เดือนละล้านสองล้านก็ได้เพราะอะไรเพราะเงินมันเป็นเงินเงินเงินดำ นะเขาเรียกเงินดำ นะครับนักข่าวก็ช่องไหนก็เอาจ่ายไปเอาเอามึงช่วยนำเสนอข่าวให้กูด้วย นะช่องนี้ไม่ดีก็มึงช่วยนำเสนอข่าวทั้งพิมพ์ทั้งโพสต์ให้กูก็รับไปเดือนละแสน นะนะนักข่าวบางคนก็ตกเป็น เบี้ยล่างเป็นโฆษก ให้กับพวกไอ้ฟอกเงินนะครับอันนี้เป็นการทั่วไปไม่ได้หมายถึงใคร นะ อืม นะเพราะฉะนั้นเงินมันเยอะ นะจะทำอะไรจะออกหมายเรียกหมายจับก็ยากจะสั่งฟ้องก็ยากเพราะเงินมันเยอะพอเงินมันเยอะเนี่ยมันแบบมัน นะคนเรามันถ้าเราไม่ใช่ของแท้เนี่ยมันก็อ่อนเหมือนกันนะเจอเงินเยอะๆอ่ะ แล้วนักกฎหมายที่ทำคดีพวกนี้ก็รวยนะคดีฟอกเงินรวยดูเนี่ยแต่ละคนเนี่ย ค่าจ้างคดีละเป็นร้อยล้านอ่ะ นะครับนะอาจจะจ่ายเป็นทองคำแท่ง นะหรือจ่ายเป็นบิตคอยก็ได้ นะเพราะนั้นใครเป็นนักกฎหมายทำคดีพวกฟอกเงินส่วนใหญ่รวยครับ นะจ่ายเป็นทองคำแท่งเพราะไอ้พวกนี้มันทองคำแท่งมันเยอะ จ่ายเป็นบิตคอยเงินสดไปเอามึงเอาใส่ไปอ่าวันนี้เอานั่งคุยกันก่อนมึงเอาไปสิบล้านก่อน นะครับเพราะพวกนี้พวกรวยพวกทำคดีฟอกเงินน่ะ หน้าตามันจะขาวผ่องเลยเพราะมันฟอกมาเยอะจุกรูนะครับ มันกล้าพูดกล้าอะไรต่างๆนะเนี่ยเพราะนั้นฟอกเงินเนี่ยคือพวกอันตราย บัญชีม้าฟอกเงิน บัญชีม้ามันต้องเวลาเขาสืบพยานในศาลเนี่ยผมคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกต้องสืบก่อนว่าใครเป็นเจ้าของบัญชี หลังจากนั้นก็ต้องสืบว่าเออไอ้บัญชีนี้ไปอยู่กับผู้ต้องหาได้อย่างไร ต้องสืบเป็นขั้นเป็นตอนนะหลังจากนั้นต้องสืบว่าเส้นเงินในบัญชีมาจากไหน นะครับมันต้องค่อยๆไปนะครับ มาดูไปทีละเส้นทีละเส้นทีละอะไรต่างๆนะฮะ นะครับนะ นะอย่างคดีฟอกเงินถ้าอันไหนมันเกี่ยวกับตำรวจเขาต้องพยายามหาเส้นเงินไปยังตำรวจ พอมีเส้นเงินไปยังตำรวจปุ๊บ นะพอรู้มีเส้นเงินปุ๊บเขาก็พยายามจะดึงไปปปชนะครับนะนะจะพยายามดึงไปปปชเพราะว่าถ้ามีเส้นเงินตำรวจเขาจะได้บอกว่าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งสี่เก้า นี่คือวิธีการของพวก ตำรวจข้าราชการสายฟอกทั้งหลายพวกนี้รวยเงินทองมันเยอะ นะเงินเยอะมากอ่ะ นะเอ่อใครเข้าไปเกี่ยวข้องในแม่งรวยกันเป็นแถวว่าตีนเตินบวมเป็นแถวอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะนี่พี่เดก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะ เรื่องฟอกเงินมันเอาผิดมันยากเงินแม่งเยอะ นะ ใครๆก็กลัวนักข่าวก็กลัว ใครแต่ใครทุกคนกลัวหมดอะเพราะเงินมันเยอะอะไม่รู้แม่งมาจากไหนอะ เวลาจะไปออกหมายเรียกหมายจับเนี่ย นะเอ่อ เอา statement statement เนี่ยไปส่งศาลเนี่ยศาลเห็นเนี่ยเห็นเห็นเส้นทางเงินนะโอ้โหตำรวจในเงินเดือนสามหมื่นห้าหมื่นมีเงินเข้าเทียสิบล้านร้อยล้านเอามาจากไหนเนี่ย ศาลก็ตกใจนะครับ โอ้ยพวกนี้มันรวยนะ ความจริงตัวมันไม่เท่าไหร่นะครับมันมันเป็นมีหน้าที่ฟอกเงินให้ลูกพี่มัน เพราะฉะนั้นเส้นเงินไปยังลูกพี่เนี่ยมันมันหายาก นะแต่ลูกพี่มันได้ประโยชน์ไง มันได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเวลามันจะมีความผิดก็คือได้รับประโยชน์จากการฟอกเงิน นะทรัพย์สินบ้านช่องรถบ้านอะไรต่างมันใช้ชื่อคนอื่น นะครับนะบางคนเป็นไงฮะแม่งรวยจัดฟอกจัดนี่แม่งเช่าบ้านเขาอยู่ เป็นนักการเมืองก็มีเช่าบ้านเขาอยู่ นะเช่าบ้านเขาอยู่นะเพราะอะไร เพราะมันไม่ต้องการถือทรัพย์สินมันมันให้นอมินีลูกจ้างลูกน้อง นะเป็นดำเนินการหมดอะถ้าเส้นเงินอะไรในตัวมันไม่มีเลยเพราะฉะนั้นมันถึงก็บอกว่าอะไรไม่มีเส้นเงินถึงผม มันจะมีได้ไงคุณเป็นคนสั่งการ คุณเป็นคนได้รับประโยชน์จากการฟอกเงิน นี่เวลาเขาดำเนินคดีเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยเนี่ยนะครับนะก็คืออะไร ได้รับประโยชน์จากการฟอกเงิน นะจะไปทำบุญจะไปบริจาคจะไปอะไรต่างๆปุ๊บเนี่ยมันจะมีคนเอาเงินไปจ่ายให้มันเสร็จมันไม่ต้องจ่ายเลยอ่ะ มันจะเอาเงินที่ไหนจ่ายอ่ะเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นอธิบดีเป็นผู้ว่าเป็นอะไรต่างเนี้ยเป็นนักการเมืองอ่ะมันไม่ต้องใช้เงินเลยอ่ะ นะมันจะทำอะไรมันจะบริจาคทอดกฐินป่าป่ามันก็มีคนไปจ่ายให้มันเสร็จ นะครับอาจจะโอนจากบัญชีม้าหรือทำอะไรแล้วแต่นะครับอันนี้ก็เล่าวิธีการฟอกเงินบ้านช่องอะไรมันตามเขาเช่าเขาอยู่หมด นะครับนะอันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เล่าให้ฟังเป็นคดีอื่นๆนะครับไม่ได้หมายถึงคดีอะไร นะครับอืม อืม นะครับนี่ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนว่ามันยาก นะมันยากในการดำเนินคดีกับพวกฟอกเงินเงินมันเยอะ นะพอมีเงินแม่งทำอะไรได้หมดทุกอย่างก็เพี้ยนไปหมดนะ นะใครจะสอบสวนใครจะไต่สวนเงินแม่งเยอะ นะอำนาจแม่งก็มีใครจะฟ้องจะอะไรก็ต่างก็ลำบากอ่ะ ไม่รู้จะทำไงแล้วพี่น้องครับ ทำไมอาจารย์หล่อจังได้ความรู้ดีมากนี่เรื่องจริงนะนี่ผมคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ในกระบวนการยุติธรรมเมื่อกี้ นะและคดีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยยังไม่รู้ว่าต้องออกหมายเรียกครั้งที่สองเสร็จแล้วต้องครั้งที่สามไหม เพราะว่าถ้าครั้งที่สองไปออกหมายจับเดี๋ยวมันก็จะมาเดี๋ยวก็บิ๊กโจ๊กจะมาฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้จะมาเพิกถอนหมายจับหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะเพราะฉะนั้นมันดำเนินคดีกับคนใหญ่คนโตยากถ้าเป็นประชาชนป่านนี้ติดคุกไปแล้ว นะดีไม่ดีประหารชีวิตไปแล้วไม่รู้ นะครับถ้าประชาชนโดนฟอกเงินป่านนี้ไม่ต้องออก ครั้งแรกก็ออกหมายจับไปหรือยังก็ไม่รู้ นะครับคือบ้านเมืองเรามันจะไปเป็นอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์พี่เดด้วยจุกรู นะเออ เราจะเห็นนักการเมืองข้าราชการทำบุญทำทางบริจาคไม่ใช่เงินมันหรอก นะจำผมพูดไปเลยแล้วกันนะผมเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เขาแจ้งมาเป็นอย่างนั้นหมดนะ ทางวงทางวัดก็ไปไง ก็รับไปอะนะอืมช่วยงานที เออ เออ นะครับอันนี้ก็ ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ อาจารย์กินไว้ยังยังครับเดี๋ยวไปกินครับ นะอ่านะครับ เงินยาเสพติดเงินพนันออนไลน์บ่อนการพนันก็เหมือนอย่างที่จังหวัดนนทบุรีดูเนี่ยโอ้โหเงินแม่งเยอะแยะวันเท่าไหร่อ่ะ บ่อนใหญ่บ่อนโตผู้ว่าไม่รู้เรื่องผู้กำกับผู้การไม่รู้เรื่องว่ามีบ่อน นะต้นต้องถึงขนาดรัฐมนตรีไปจับบ่อนนะคิดดูว่ารัฐมนตรีมทหนึ่งไปจับมันขนาดไหน นะ แสดงว่าอะไรที่ผ่านมาต้องมีคนใหญ่คนโตรู้เรื่องหรือเปล่า คนใหญ่คนโตมันต้องรู้เรื่องบ่อนบางใหญ่แม่งใหญ่จริงๆอ่ะ เออ ไม่มีฝ่ายไหนยินยอมอะไรตีงูหลังหักอ๋อเออเออคุณโดนะ นะครับในโดโม้ข่าวทาง TikTok สองทุ่มทุกวันนะ นะครับ อืม นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ่อนบางใหญ่เนี่ยมันต้องเป็นบ่อนของคนใหญ่คนโต และผมเชื่อแม่งต้องเคยจ่ายสวย จ่ายอะไรต่างๆเป็นประจำแล้วมันต้องมีคนใหญ่คนโตแล้วมันก็ต้องมีรัฐมนตรีไปไปเล่นที่นั่นน่ะ ไม่งั้นมันจะเปิดได้ไงมันจะใหญ่จะโตอ่ะไม่มีใครกล้าจับจนต้องขนาดตำรวจยังไม่กล้าจับผู้ว่ายังไม่กล้า ต้องเอามทหนึ่งไปจับแสดงว่าอะไรแม่งต้องใหญ่มาก นะต้องมีรัฐมนตรีอะไรต้องเกี่ยวข้องอ่ะ นะ อืม นะครับ เออนะเพราะฉะนั้นเนี่ย บ่อนขนาดนี้มันต้องจ่ายหนัก นะครับแก้ยากครับประเทศเรานะ เงินพวกนี้ก็เรียกว่าเงินฟอกเงินทั้งนั้นแหละแต่จะทำอะไรได้บ้างอ่ะเงินแม่งเยอะพอเงินเยอะแม่งก็วิ่งล้มคดีได้ นะครับวิ่งล้มคดีได้ครับคือบ้านเมืองเราเนี่ยมันความยุติธรรมเนี่ยมัน ไม่รู้จะว่ายังไงเลย นะอืมลำบากครับพี่น้องครับ เป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นนะที่ผมเล่ามาไม่ได้หมายถึงใครนะเป็นเรื่องสมมุติ อืมเอ่อนะครับ อืม นะครับเป็นเรื่องสมมุตินะ นะครับเนี่ยทุกวันนี้แหละวัน เออคดีความอะไรฟอกเงินมันเยอะเหลือเกินฟอกยาฟอกวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งสารพัดน่ะ อืม ไอคนที่เป็นใหญ่เป็นโตทั้งข้าราชการนักการเมืองเนี่ยพอมันมีตำแหน่งเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรเลยคนเอาเงินมาให้มันเอง มันถึงไม่โดนคดีเรียกรับทรัพย์สินเพราะไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆก็มีเงินมานะครับชูวิทย์เป็นยังไงบ้างไม่ทราบครับ คุกมีไว้ขังคนจน อ่านะครับไปแจ้งความถ้าไม่เป็นข่าวเรื่องคนไม่เดินก็เป็นไปได้ตำรวจงานเยอะ อยากรู้รัฐมนตรีคนไหนเอ่อไม่รู้เหมือนกันนะ นะนะครับ ว่ากันไปครับ นะ นะบัญชา บี ซี News ครับช่อง บี ซี News ของ ผู้สื่อข่าวบัญชานะครับพรรคพวกกันลองไปดูนะ บี ซี News นะนายโดโม้ข่าวนะครับ นะทาง TikTok เหมือนกันนะครับลองไปดูนะสองทุ่มนะ นะนักข่าวอาชญากรรมก็ลองเข้าไปดูกันนะครับ บ้านเราขอให้มีเงินก็สบายมีคดีความก็รอด ส่งหมายยังยังส่งไม่ได้เลย นะครับอืม สงครามโลกครั้งที่สามจะเริ่มเมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกัน เออกูกูไม่รู้กูคงไม่อยู่หรอกถึงสงครามโลกที่ตายหาก่อนนะตอนนี้กูหกสิบกว่าแล้วนะครับ อ่าคุณพ่อชนะคดีฟ้องชู้จากภรรยาที่สองทั้งสองศาลแต่ตอนนี้คู่กรณียังไม่เริ่มจ่ายเงินเลยทำไงดีสืบทรัพย์ยึดทรัพย์ครับเอ่อสืบทรัพย์ยึดทรัพย์นะถ้าทำอะไรไม่เป็นก็โทรศัพท์มาได้มาเข้ามาพบได้ยินดีให้คำแนะนำ จุกรูจุกรูนะครับ ตำรวจตั้งด่านตรวจเยี่ยวจะทำอย่างไร ก็ไม่เป็นไรครับนะถ้าเขาทำตามหน้าที่ก็ว่าไปเขาอยากดมขี้ดมเยี่ยวก็ปล่อยเข้าไปนะครับ เอ่อนกเขาที่อ้างว่าเป็นเจ้าของบ่อนคือใครไม่รู้ผมไม่เคยรู้จักคนพวกนี้นะ นะสงครามโลกครั้งที่สี่จะเกิดตอนไหนไม่รู้เหมือนกัน อยากรู้ที่ไหนมีบ่อนสืบจากวินมอเตอร์ไซค์รู้หมดครับก็ใครรู้มีบ่อนการพนันที่ไหนก็บอกมานะส่งมาทาง inbox ก็ได้ นะมีแผนที่มีคลิปมีอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็แจ้งตำรวจแจ้งฝ่ายปกครองเข้าไปจับ นะอืมบางคนก็ไม่ได้ไปจับแล้วไปถึงก็ไปเก็บต่อ นะพอรู้ว่าอยู่ที่ไหนปุ๊บก็ไปเก็บเป็นรายเดือนก็มีบางคนนะเห็นคนในกระบวนการยุติธรรมก็เล่าให้ฟัง ไปจับครั้งแรกไปจับครั้งต่อไปเก็บเป็นรายเดือนก็มี แม่งสารพัดเตะหมูเข้าปากหมาจุกรูเตะเตะหมูเข้าปากหมา ไปจับของเถื่อนโกดังไปถึงปุ๊บจับปุ๊บนะต่อไปไม่เป็นไรมึงทำสบายเลยจ่ายให้กูรายเดือนไปแล้ว ก็ฝากรักษาการผบตรบิ๊กต่ายไปดูแลด้วยโกดังคนจีนน่ะ เยอะแยะไปหมดอ่ะ ฝั่งธนก็มีสมุทรปราการก็มีนนทบุรีก็มีนะปทุมธานีก็มีโกดังคนจีนน่ะ ครั้งแรกก็ไปจับครั้งต่อไปเก็บเป็นรายเดือนจุกรู มีหมด แม่งจะไปปราบหาและโกดังคนจีนเนี่ย นำเข้ามาภาษีก็ไม่เสียมอกก็ไม่มีสินค้าก็ไม่ดี นะครั้งแรกไปจับครั้งต่อไปเก็บเป็นรายเดือนจ้า เก็บเป็นรายเดือนจ้าไอคนที่แจ้งไปก็เอาแจ้งไปก็เป็นไง เตะหมูเข้าปากหมา ครั้งแรกจับครั้งต่อไปเก็บเป็นรายเดือนบ่อนนี้ก็ไปไงไปจับครั้งต่อไปจ่ายเป็นรายเดือนจ้า นะเออพอจ่ายไม่ตรงหรือรัฐมนตรีไปเล่นเสียก็จับแม่งซะ ทำไมถึงทำกับฉันได้ นะครับ นะครับ ตำรวจตรวจขี้เรียกเงินทำเป็นอาชีพ จ่ายเงิน ให้นาย สี่พัน บาทต่อคนเหลือใครวะที่ไหนวะอ่านะครับ อ่า สมุทรสาครเพียบเลยครับโกดังสินค้าจีนผิดกฎหมายเออนะ ครั้งแรกไปจับครั้งต่อไปเป็นรายเดือนสมุทรสาครนี่แม่งมีทั้งโกดังเถื่อนมีทั้งแรงงานเถื่อน นะก็จ่ายรายเดือนก็จบว่ามีกี่หน่วยก็รู้ๆอยู่ นะจ่ายครบจบแน่ นะนะครับ นะแรงงานเถื่อนก็เป็นรายเดือนมีกี่คนล่ะ อ่าถ้าหลายหัวก็ลดราคาให้อย่างนั้นหรือเปล่าเขาลือกันนะ เพราะฉะนั้นแม่งก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ชุดเฉพาะกิจ จังหวัดทางภาคใต้ข่มขู่รีดไถร้านกัญชาเป็นรายเดือนกระจายข่าวหน่อย นะอ่านะ มีชุดเฉพาะกิจไม่รู้หน่วยงานไหนไม่รู้ข่มขู่ร้านกัญชารีดไถร้านกัญชาในจังหวัดภูเก็ต มีแหละครับเอาเอาหลักฐานมาสิครับชุดเฉพาะกิจ หน่วยงานของรัฐแห่งหนึ่ง ข่มขี่รีดอ่าข่มขู่รีดไถร้านกัญชาในจังหวัดภูเก็ตมีหลักฐานไหมล่ะครับเอามาเลยเอามาแถลงข่าวเลย นะมาแถลงข่าวกับผมเลยนะครับมีหลักฐานนะ แถวคลองส่งน้ำสมุทรปราการตั้งด่านตรวจฉี่ ม่วงและมีการรีดเงิน คลองส่งน้ำสมุทรปราการท้องที่สอนออะไรวะสภอะไรที่สมุทรปราการเดี๋ยวพี่หมงก็จัดการให้ ผู้การวิชิตเป็นคนตรงไปตรงมานะครับผู้การหมงผู้การสมุทรปราการ นะ จัดการเลยใครตั้งด่านเถื่อนนะใครตบทรัพย์อะไรถ่ายคลิปถ่ายอะไรมานะเดี๋ยวจัดการให้นะครับ บางพลีอ๋อนะแถวแถวบางพลีตั้งด่านตรวจเยี่ยวเรียกเงินอ๋อนะครับผู้การหมงฟังอยู่ไปดูดิ เขาร้องเรียนมาเนี่ยสมุทรปราการเนี่ยพี่หมงเนี่ยพี่หมงแกเป็นคนตรงไปตรงมาผู้การสมุทรปราการ นะของด่านก็มี นะตั้งด่านตรวจฉี่ อ่า สมุทรปราการย้อนสอนทั้งนั้น มีการแจ้งแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองภูเก็ตแต่คดีไม่คืบหน้าเอามาเอารายละเอียดมา ผู้ว่า นนทบุรีแจ้งความสสก้าวไกลเรื่องอะไรเรื่องหมิ่นประมาทหมายถึงว่าเขากล่าวหาว่าสสก้าวไกลไปไปกล่าวหาผู้ว่าว่าสั่งอุ้ม ทำนองนั้นน่ะ ประเทศไทยคนไทยอยู่ยากครับ นะครับ พูดเรื่องบ่อนหน่อยบ่อนแม่งเยอะแยะไปหมดอะนะผมว่าจิ้มไปตรงไหนก็เจอหมดอะพี่น้องประชาชนมีใครที่เคยเข้าไปเที่ยวบ่อนไหนก็ส่งมานะผมจะได้ประจานผ่านสื่อไป นะครับนะหรือไม่ก็ ให้คนไปแจ้งความไปอะไรต่างๆนะ นะบ่อนเดี๋ยวนี้แม่งก็หน้าด้านอ่ะ นะแล้วก็มีเจ้าที่ก็รับเป็นรายเดือนหลายหน่วยเหลือเกินเยอะแยะไปหมด นะครับพี่น้องครับอืม นะครับมีเรื่องอะไรก็แจ้งมานะ อืม นะครับ เออมีอะไรบ้างครับ อืม อืม ว่ามาว่ามา การบ้านการเมืองก็ไม่มีอะไรตอนนี้ก็จะปรับครม.แล้ว นะทักษิณออกจากคุกมาแล้วก็จะปรับครม.แล้ว เมษงเมษาเดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้ว ใครทำตัวไม่ดี ลูกน้องทักษิณก็ดูไว้เรียบร้อยนั่งดูอยู่เขามีหมอคนใกล้ชิดดูแลอยู่เพราะฉะนั้นถ้าใครทำตัวไม่ดีเดี๋ยวเขาเปลี่ยนครับ ก็ฝากคุณทักษิณนะที่หาเสียงไว้ทำด้วยนะ นะที่ที่ที่หาเสียงไว้ทำด้วย นะค่าแรงขั้นต่ำ เงินเดือนปริญญาตรีสองหมื่นห้าพัน นะรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย แจกเงินคนละหมื่นแจกก็ทีครับรอจน นะจะล้มละลายติดคุกกันหมดแล้ว นี่นอกระบบในระบบแก้ด้วยนะครับเศรษฐกิจดีอะไรต่างเศรษฐกิจยังไม่ดีนะครับฝากด้วยนะครับ บ่อนตลาดนัดเคลื่อนที่เขตบางนาก็มี นะ นะครับนะ ตลาดนัดเคลื่อนที่เขตบางนาก็มีบ่อน ก้าวไกลจะถูกยุบไหมแน่นอน นะแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแล้วก็ยุบอยู่แล้ว ปล่อยไว้ก็เป็น นะเป็นอะไรมารคอหอย เออ นะ จุกรู นะนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับกี่โมงกี่ยามแล้ววันเนี้ย อืม เอ่อ อืมหนุ่มถิ่นรักพระลออืมอ๋อขอบคุณครับ โรคแอนแทรกประเทศเพื่อนบ้านกำลังระบาดหนักอย่างนี้ต้องควบคุมแรงงานที่จะเดินทางเข้าประเทศหรือเปล่า อ๋อโรคแอนแทรกเลยน่ากลัวนะ ระวังโรคระบาดนะครับ จากเพื่อนบ้านโอ้น่ากลัวนะเนี่ย อืม บ่อนมีมากก็ควรปลูกเอ่อเปิดถูกกฎหมายไปเลย เคยโดนจับที่สายใต้ใหม่ตำรวจนอกเครื่องแบบไม่รู้ตำรวจจริงหรือเปล่าตรวจฉี่บังคับให้กินน้ำถ้าเจอหรือไม่เจอก็ก็ขอเงินโอ้โห ตำรวจใครล่ะครับมีหลักฐานไหมล่ะ อืมเจอใครที่มัน ทำแบบนี้นะครับนอกลู่นอกทางก็ ต้องมีหลักฐานด้วย นะมีกล้องวงจรปิดมีกล้องหมวกเอ่อกล้องซ่อนต่างๆนะถ้าไม่มีหลักฐานมันก็ไม่ยอมรับหรอก อืม นะครับ นครปฐมตั้งด่านตรวจฉี่บ่อยมาก อืม นะครับเอ่อนะฮะ นะนะครับ กรมอุทยานแห่งชาติอนุมัติแล้วใครโดนลิงกัด โดนลิงทำร้ายร่างกายจ่ายสูงสุด หนึ่งแสน บาท นะเริ่มใช้วันนี้แล้วนะครับเพราะนั้นใครโดนลิงกระทืบโดนลิงเตะ นะครับก็สูงสุด หนึ่งแสน บาทนะครับ นะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ